สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาเพื่อนๆมาพบกับภาพมุมสูงทุกจังหวัดในภาคใต้ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้น เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ